ล่าสุด ติ๊กกัญญารัตน์หันหลังให้วงการ โดนนางเอกดังแย่งตำแหน่ง กลับมาสวย กังวลเรื่องหุ่นจนเลิกเล่นละคร ล่าสุด ติ๊กกัญญารัตน์ยอมเป็นโสดเพราะกลัวความรัก อีกหนึ่งอดีตนางเอกสาวหน้าหวานมากฝีมือของเมืองไทย ติ๊กกัญญารัตน์จิรรัชกิจ ที่ติสแตก ทิ้งงานละครไปร่วม 10 ปี พร้อมผันตัวเองทำเบื้องหลัง อย่างรายการท่องเที่ยวชื่อดัง ที่ตอนนี้เจ้าตัวทำมานานกว่า 13 ปีแล้ว เรียกว่าไปไหนมาไหน ใครก็เรียกติ๊กเซฮายไปแล้ว และหลังจากที่เจ้าตัวได้หันหลังให้กับเบื้องหน้า ไม่รับเล่นละครอีก เพราะเธอนั้นได้เผยว่า เธอนั้นกังวลเรื่องหุ่นของเธอ เพราะน้ำหนักของเธอนั้นขึ้นบ่อย จึงทำให้เกิดความไม่มั่นใจในระดับหนึ่ง อีกทั้งเจ้าตัวยังเผยอีกว่า จริงๆ อยากเล่นนะ แต่ว่าตอนที่ไม่ได้รับเล่น อาจเป็นเพราะว่าเด็ก พอถึงช่วงวัยหนึ่งของวัยรุ่น ที่เราทำงานตั้งแต่เลข1จนมาถึงเลข3เนี่ย มันตัน ช่วงนั้นนักแสดงไม่เยอะขนาดนี้ เขาก็จะใช้เราซ้ำๆ เรารู้สึกว่าทำงานมาตั้งแต่อายุ10 กว่า เรารู้สึกว่าเหนื่อย เราอยากเบรก แต่ไม่คิดว่าการเบรกจะเปลี่ยนชีวิตอีกนานเลย ถ้าณวันนี้บอกเลยว่า เสียดายที่หยุดเล่นละคร เวลามันย้อนกลับไปไม่ได้ เพราะอายุเราเยอะขึ้น ต่อให้เราลงไปเล่นละคร เรารู้สึกว่าคนเขาไม่เชื่อเราแล้ว เพราะเราโต เราทิ้งช่วงไป เราเสียดาย เราทิ้งตรงนั้นไปทำไม แทนที่เราจะโกยตรงนั้นไปก่อน ให้คนดูได้อิ่มกับเรามากกว่านี้ก่อน แล้วค่อยผันตัวเอง ตอนนี้เสียดายที่มันย้อนกลับไปไม่ได้ จนทำให้มีข่าวเมาส์ออกมาว่า เพราะเธอโดนแย่งตำแหน่งจากนางเอกซุปตา ดาวค้างฟ้าอย่างอ้ำพัชราภา จนทำให้ทั้งคู่นั้นไม่กินเส้นกัน สาวติ๊กก็ได้เผยว่า จริงๆ มันอาจจะเป็นช่วงเปลี่ยนยุค ไม่ได้เกี่ยวกับติ๊กเลย มันเป็นช่วงที่เราเปลี่ยนชีวิตของเรา พอหมดสัญญาปุ๊บ เราก็คิดว่ากำลังจะต่อ ทางช่องเขาก็มีเตรียมให้ 2-3 เรื่อง อีกที่หนึ่งเขาก็ยื่นนักแสดงแต่ละเบอร์มาให้เราเล่น แต่ละบทให้เราเล่น เรารู้สึกมันท้าทาย มันต้องเลือก แม้ตอนนี้เจ้าตัวจะหันหลังให้วงการ และกังวลเรื่องรูปร่างแค่ไหน แต่ต้องบอกเลยค่ะว่า ปัจจุบันของสาวติ๊กนั้นเปลี่ยนไป จนสามารถกลับเข้าวงการบันเทิง รับบทนางเอกได้สบายๆเลยล่ะค่ะ เพราะเธอนั้นได้สวยขึ้นและผอมลงมาก